สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่เกม Pocket Incoming นั่นเองนะคะวันนี้เราก็อยู่ใน ID ของ FC นั่นเองเนาะก็จะมาทำการสุ่มกาชานั่นเอง เจ้าของ ID เขาบอกว่าสุ่มกวางให้หน่อยหรือเซอร์เนอัสนั่นเองนะ ก็สุ่มให้หมดให้หมดนี่ก็คือดูเพชรนะคะทุกคนเยอะมากนะ180,000นะคะประมาณ 180,000 กว่าๆเนาะใช้เพชรประมาณ 180,000นะหลักๆคือ 180,000 มาดูว่าจะได้กวางหรือเซอร์เนอัสเนี่ยกี่ดาวกันนะคะแล้วก็จะได้นิสัยดีๆไหมนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะคะว่า 180,000 เพชรจะได้กี่ดาวกัน แล้วก็ตัวกวางหรือเซเนอัสเนี่ยจะได้นิสัยดีๆไหมมาลุ้นกันนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยไปรอบแรกกดไปเลย ปั๊บ ลุ้นนะฮะ โอ้โหลาติออสลาติอานี่สงสัยแบบ ออก <laughs> บ่อยนะฮะอุ้ยแต่ status นี่แบบดีเลยนะ นี่ได้เศษ อุ้ยได้4กล่องเลยนะคะทุกคนเศษของมัน เศษตรงนี้นี่เลือกได้นะสำหรับใครที่เล่นเป็นผู้เล่นใหม่เนาะที่ยังไม่รู้นะสามารถเลือกได้นะ หรือจะเก็บดองไว้ก่อนก็ได้ถ้าแบบยังนึกไม่ออกจะเลือกตัวไหนอะไรอย่างนี้ มา อันนี้ขอสัก3กล่องก็ได้ เหมือนเม่นเลยอะ <laughs> ไม่ใช่นะคะเลจิสติลนะคะทุกคน โอ้โหได้1กล่อง สุ่มไปเรื่อยๆนะ เราสุ่มไปแบบยาวๆเลยนะคะทุกคน 180,000 สุ่มจนแบบ <laughs> ได้ดวงมา1กล่องนะ เรากดอันนี้ไปเลยแล้วกัน เกราดอสมีคนอยากเห็นเมกาเกราดอสแต่ว่ายังไม่มี ID ที่แบบเขาทำเมกาเกราดอสให้ยืมเนาะถ้าใครมีเนี่ยก็ทักแชทเพจหรือคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะฮะ ถ้าใครมีทำเมกาเกราดอสไว้อยู่เนาะอยากจะเอามารีวิวให้เหมือนกันนะฮะทุกคน แต่ตอนนี้ยังไม่มี ID ที่จะให้ยืมนั่นเอง กดไป ค้างคาวแน่เลยดูทรง เนี่ยซูเบต2กล่องโคบออน เฮ้ยโคบออนออกง่ายแฮะ ทำไมเซิร์ฟของพี่มันออกยากๆ อันนี้ได้3กล่องนะฮะก็กดไปยาวๆเลยนะ เราพูดเยอะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะ เพราะว่าสุ่มอีกนานนะฮะทุกคน สุ่มจน อุ้ย รอบนี้ออกแล้วนะ8รอบนะฮะสำหรับใครที่ยังแบบเป็นผู้เล่นใหม่ แล้วจะสุ่มตู้ข้างล่างเนี่ยคือ8รอบนะฮะ ก็เอาไปคูณเอาเนาะ8รอบเนี่ยก็คือจะออกแน่นอนนะฮะ แต่ว่าถ้าใครดวงไม่ดีจริงๆเนี่ยก็จะออกรอบที่9นะฮะทุกคน เราเลือกกวางไปได้เลยเซอร์ในอาร์ตปึ๊บ เดี๋ยวไปลุ้นนิสัยทีหลังนะฮะ เราสุ่มไปเรื่อยๆจนครบ 180,000 เพชรนะฮะทุกคน ตัวแรกมาแล้ว กดต่อเลยนะฮะ เราไม่ออกหน้านี้นะ เดี๋ยวมันจะ ช้าเกินไปนะฮะ เอ้ย ตัวนี้ ไป ยาวๆ โอ้โห จูไข่ จูไข่มันไม่เข้าในระบบเมกานะทุกคน คือมันจะมีแบบเป็นร่าง shiny นะฮะ ในอนาคตมา อ้าว ค้างเฉยเลย เฮซิเลีย ทำไมตัวที่มันออกยากๆ ถึงแบบ ออกในตู้สุ่มแบบ S พัทนี่ง่ายแฮะ กดไป ไลโคนะฮะ ปึ๊บต่อไปโอ้โห มันจะมีแต่พืชไม่ได้นะพืชมาบ่อยเกินมาเดี๋ยวเรามากดต่อกัน ตัวแรกอยู่เลยอะ นานมาก สุ่มไป กดไปเรื่อยๆตัวที่2มาแล้ว ปั๊บเลือกไปเซอร์ไนอัสนะฮะ เราต้องย้ำว่าเซอร์ไนอัสไม่งั้นเดี๋ยวมันเลือกผิด <laughs> เฮ้ยยักษ์อะไรเนี่ย ยักษ์เขียวตัวที่ออกยากๆทำไมมันออกง่ายตรงเซิร์ฟนี้จัง เซิร์ฟของพี่ออกโคตรยากเลยตัวที่อยากให้ออกมันไม่ออกนะ ยักษ์เขียวกับตัวยักษ์ฟ้าถ้าใครจะปั้นเป็นผู้เล่นใหม่ระดับ S นะฮะทุกคนก็ปั้นได้ยาวๆได้เลยนะฮะจนกว่าเราจะได้แบบตัว S พัทอะไรอย่างงี้เนาะคือมันดีนะปั้นไปเลย ปั๊บนกไฟนะฮะ อันนี้ดีแต่ว่าบางต้องดาวเยอะๆนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่ตัวมอนเทสหรือ ไฟเยอร์โอ้โห มาครบ นกน้ำแข็ง <laughs> ขาดทันเดอร์ฮะ <laughs> รอบหน้าขอทันเดอร์เลยไหมอุ้ยคูบาออนมา ปั๊บ นับกันเอาเองนะว่ากี่ตัวกี่ตัวแล้วบ้างนะฮะเราจะสุ่มเอาแบบให้เพชรให้ครบให้หมดนะฮะทุกคน ไปน่าจะตัวที่3ละ บอกนับกันเอาเองแล้วมานับให้นะฮะเอ้ยน้ำแข็งมานะ อย่าไป อย่าไปฮะอย่าไปอย่าสุ่มไปเรื่อยๆอุ้ยตัวนี้ก็ออกตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะเป็นตัว damage ที่แบบน่าเล่นเหมือนกันนะผู้เล่นใหม่สไตร์ฮัตซัม ยักษ์มาอีกแล้วยักษ์เขียว นี่ยักษ์เขียวออกมา2เลย ปั๊บ อย่าไป นี่เคียวดิโอมานะฮะระดับ S ปั๊บไปอันนี้เลจิสติลแน่เลยเหมือนเม่นเลยอะ <laughs> มันขึ้นมาที่เป็นเงาเงาเหมือนเม่นเลยนะฮะไป นี่มาแล้ว มาดูกันฮะเดี๋ยวจะอัพดาวให้ด้วยแล้วกันนะเผื่อแบบเฮ้ยมาดูว่า180,000เนี่ยมันจะได้กี่ดาวกัน นี่ยักษ์ส้มแน่เลย ปั๊บนี่เป็นดินบินนะฮะธาตุดินบิน ไปยาวๆดวง ปั๊บ เจราดอสมาอีกแล้วนะฮะ ปึ๊บ <laughs> โอ้โหไลโค เฮ้ยเหลือทันเดอร์นะ ตัวบินเหลือทันเดอร์นะฮะมันยังไม่ออกนะมีไฟเยอร์กับ นกน้ำแข็งมาแล้วนะอาติคุโน่นะฮะ บูมี่มา อย่าไป นี่มาแล้วเลือกเซอร์ไนอัสไปนะฮะปั๊บ ปึ๊บมาพร้อมกับดวง ไปยาวๆยาวไป ยาวไปเอ้ยมาแล้วเห็นไหมโอ้แซบดอนหรือทันเดอร์นะฮะครบพอดีนะคะทุกคนมีไฟเยอร์มีอาติโคโนมีทันเดอร์หรือแซบดอทนั่นเองนะฮะสายฟ้าน้ำแข็งแล้วก็ไฟนั่นเองนะโอ้โหบินมาครบหมดเลยนะนี่เคเซเรียมาซ้อนอีกแล้วนะฮะ ปั๊บ ลงไป เคเซเรียเป็นตัว support ที่ดีนะสำหรับระดับ S หรือผู้เล่นใหม่ที่แบบต้องการหาตัว support ดีๆสักตัวหนึ่ง เลจิล็อกแน่เลย เนี่ยเลจิล็อกดูเงามันก็จะรู้นะฮะแต่ว่าเลจิสติลอ่ะดูเงาแล้วไม่รู้เหมือนเม่นนะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมมาอีกแล้วพูดถึงก็มา เหมือนระบบมันล็อกไว้เลย ปั๊บสุ่มไป นี้ดูไม่ออกว่าเป็นลาติออสหรือลาติอาร์ตลาติออสนะฮะสีฟ้า ถ้าดูเป็นเงาเงามันดูไม่ค่อยออกอะไรรอบนี้ได้ละมาพร้อมกับด้วงแล้วเนี่ยรอบที่แล้วก็พร้อมกับด้วงนะฮะ ตัวนี้อาร์ตกดไป ยาวๆนะฮะเดี๋ยวคลิปยืดอีกแล้ว ไปสุ่มยาวๆเราไม่ออกนะฮะหน้านี้แกะ ใช่ไหมเอ้ย แกะสายฟ้านะฮะ ป๊าบ หลักๆที่สุ่มมาเท่าที่สุ่มมาก็คือมีไฟนะฮะไฟกับสายฟ้าน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยที่มาบ่อยนะระดับ S ปั๊บสุ่มไปคูมี่ สุ่มไป เอ้ยแอปโซ เนี่ยมาอีกแล้วเลจิสติลมาโคตรบ่อยเลย ระบบล็อกไว้ป่ะเลย มาละสุ่มแล้วปั๊บเซอร์เนอัสมาแล้วนะฮะขอตัวที่มันนิสัยดีๆสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะฮะทุกคน ถ้าไม่มีนี่คือ fail มากเลยนะ ท่าน้ำไปละปะส่งไป กดไป กดต่อ <laughs> ยาวเลยนะฮะ อุ้ยเดี๋ยวเอ้ย3 5กล่องโอ้โหอันนี้เยอะสุดเท่าที่แบบสุ่มมาแล้วนะก็ได้กล่องเศษ5กล่องนะฮะกดไป ไอ้ตัวนี้อันนี้ครบเขาทำครบ12ดาวไปแล้วนะ อันนี้มาอีกแล้ว ปั๊บสุ่มไป กังหันแน่เลยเนี่ย <laughs> ไป เอ้ยมาละปั๊บ ปึ๊บสุ่ม เปิดมา เดี๋ยวเราไปดูเพชรก่อนนะฮะว่ามันเหลือเท่าไหร่ 30,000ได้อีกประมาณ2ตัวมาสุ่มไปเขาบอกให้สุ่มให้หมดนะ2ตัวมันจะได้ไหมอ่ะ 38,000เลยน่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้2ตัวได้อยู่ กดไปเขาบอกกดให้หมดนะฮะ <laughs> เราก็กดให้หมดตามที่เขาบอก กดไป ปึ๊บ ลุ้น ลุ้นนะลุ้น ลุ้น มันจะออกที่รอบที่เท่าไหร่ เดี๋ยวได้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะฮะว่าเพชรมันจะแบบอันนี้ไหมเหลือถ้าเหลือสัก17,000เราก็พอก่อนนะฮะ ถ้า17,000มันอาจจะไม่ได้นะ ปั๊บได้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันได้กี่ตัว ได้อยู่ได้อีกตัวหนึ่งนะ21,000มาได้อีกตัวหนึ่งสุ่มไปโอ้โหระบบ สุ่มมันสุ่มเยอะเกินระบบบน สุ่มเยอะเกินไประบบรวนนะ มากดเลยเอ้ยแมงป่องอ๋อไม่ใช่อ๋อตัวธาตุพิษ ไปเรื่อยๆไอ้คูมี่ออกมาบ่อยแฮะ เนี่ยเลจิสติลนี่ค่ะคือเป็นลูกรัก GM ป่ะเนี่ยออกบ่อยเกิน เหมือนล็อกระบบล็อกไว้นะฮะ ป๊าบ มา นกฟึบโอ้โห นกนี่ก็บ่อยนะ ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเซอร์เนอัสหรือกวางนั่นเองนะสาย support เป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งนะตัวที่แบบมาตั้งแต่ต้นเกมเนาะจนถึงตอนนี้ก็ยังน่าเล่นอยู่นะฮะเป็นธาตุ fairy นั่นเองมาเดี๋ยวเราไปรุ้นนิสัยกันเหลือ 4,000 เพชร <laughs> จาก 180,000 นิดๆนะเหลือ 4,000 เพชรนะทุกคนมารุ้นนิสัยกันดีกว่า มาดูนิสัยกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนี่ แต่เขามีแล้วนะ มี5ดาวตัว5ดาวแต่นิสัยดูก่อนนิสัยก็โอเคแล้วเนี่ยเขาก็ได้นิสัยโอเคแล้วเขาก็ไปอัพตัวเก่าของเขาได้นะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูอันนี้นิสัยไม่ดีนะนี้ไม่ดี มาดูที่ตัวที่เราสุ่มมาใหม่ๆเนี่ยมันมีนิสัยตัวที่แบบนิสัยดีๆไหมนะฮะทุกคนมาดูกัน ไม่มี <laughs> นิสัยไม่ดีเลยเหรอ <laughs> เกินไปนะ ปึ๊บ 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 ฟึบ อ้าวไม่มีเลย ปึ๊บไม่มีเฮ้ยเดี๋ยว โห หมดแล้วนะหมดแล้วนะหมด <laughs> ไม่ได้นิสัยดีๆเลยนะฮะแต่ว่ายังดีที่ตัวที่เขาทำไว้อยู่แล้วเนี่ยก็คือนิสัยดีนะฮะก็มันจะเป็นบวกป้องกันเนาะตัวนี้เน้นบวกป้องกันทั้ง Defense แล้ว Special Defense นะฮะกายภาพกับป้องกันโจมตีพิเศษเนาะ ก็อันนี้แต่มันลบ Special Attack นะฮะลบ Damage เรื่องของ Damage แต่เน้นเรื่องของป้องกันยืนนานๆอะไรอย่างนี้นะฮะสำหรับตัวกวางหรือเซอร์เนอัสนั่นเองสำหรับตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะแนะนำของไอเทมต่างๆก็เคยทำไปแล้วอยู่แล้วเนาะก็กดลิงก์ใต้คลิป playlist รีวิวโปเกมอนได้นะฮะส่วนเรื่องของ skin ก็เคยรีวิวไปแล้วนั่นเอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวนะคะทุกคน10ตัวนั่นเองเราได้ทั้งหมด10ตัวนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาอัพดาวกันดีกว่านะอัพดาวตัวแบบตัวที่เขาปั้นไว้อยู่นะคะเพราะว่าตัวนี้ดีที่นิสัยที่ดีที่สุดเนาะแล้วก็ตัวที่เราสุ่มมาคือนิสัยไม่ดีเลยนะคะทุกคนก็เลยอัพตัวนี้ไปแล้วกันนะเราเริ่มอัพกันดีกว่า ปึ๊บอัพไป ปึ๊บ ใช้2ตัวนะคะ ไปเลย มันจะได้12ไหมน่าจะไม่ถึงนะ ปึ๊บ แต่ถ้าใช้เศษแดงเพิ่มน่าจะได้อยู่นะ ปึ๊บ อุ้ยได้10ดาวนะขาดอีกประมาณ6ตัวนะ6ตัวเพราะว่า11 12น่าจะใช้ดาวละ3ตัวเนาะ ขาดอีก6ตัวนะจะถึง12ดาวนั่นเองได้10ดาวนะคะทุกคนสำหรับตัวกวางหรือเซอร์เนอัสนั่นเองเนาะนี่แบบใส่ skin นะถ้าไม่ใส่ skin ก็เป็นแบบนี้นะฮะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการสุ่มเรื่องของเจ้าตัวเซอร์เนอัสหรือกวางนั่นเองนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ